สวัสดีครับทุกคน ฝากแชร์หน่อยนะ เราอยู่ในชุมชนคนเป็นโรคครับ ชุมชน มาแล้ว ในขณะที่ คนหนึ่งเริ่มหายคนหนึ่งเริ่มเป็น ใช่ ตอนนี้คือ คือเริ่มหาย เพราะว่า ตั้งแต่วันที่สี่ไปอ่ะ อาการมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ มันจะเป็นหนักอ่ะ วัน วันแรกที่เจอ วันที่สองที่เจอ วันที่สามที่เจอ วันแรกกับวันที่สองเนี่ยหนักสุดเลยไข้หวัดใหญ่อ่ะ แล้วโชคดีอ่ะคือเป็นสายพันธุ์ B คนเดียวในบ้านครับ คนอื่นเขาเป็นสายพันธุ์ A ซึ่ง A มันหนักกว่า B นะ A มันหนักกว่า B เยอะ แต่ว่ามันเป็นอารมณ์แบบโรคเดียวกันน่ะ แล้วคือถ้าเป็นตัวใดตัวหนึ่งก็จะมีภูมิไข้หวัดใหญ่ <laughs> ไม่ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เก่งออกไปก็ถอดแมสแล้วครับ เพราะว่ากลัวพี่เก่งติดเป็ด อย่านะ ไม่ เพราะว่าจริงจริงๆอ่ะ จะหาย เอ้ย เป็ดออกไปแล้ว พี่จุ๊บเป็ดไปแล้วแสบมาก ไม่ แต่ว่าจะบอกว่าจริงๆอะครับ ก็ในบ้านเนี่ยเป็นหมด แค่มีคนหนึ่งกำลังจะหาย อีกคนหนึ่งเพิ่งเริ่มเป็น แต่ว่ากลายเป็นว่าปีนี้ไม่ต้องกลัวไข้หวัดใหญ่แล้ว ต้นปีเนาะ เพราะว่าทุกคนในบ้านมีภูมิหมดครับ แต่มันระบาดจริงๆนะ ระวังไว้หน่อย แต่ตอนนี้วัคซีนมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้ป้องกันสายพันธุ์ใหม่อ่ะ ตัวสายพันธุ์ใหม่มันจะออกประมาณกลางปีครับมาเยี่ยมเขา เขาเตรียมตัวนอนแล้ว จริงๆ เดี๋ยวก็ออกมารื้อของอยู่ครับ แก้มบุ๋มใช่ไหม แต่ง่อมเลยนะ แบบเป็นหวัดจริงๆรอบเนี้ย เราเป็นมาก่อนหน้าเขาสี่วันเราก็เลยแบบ โอเคขึ้น มีของจะมาปล่อยนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะ ฝากแชร์หน่อยนะครับ ไม่มีใครรอดนะครับไม่มีใครรอดคิดถึงคิดถึงแก้มบุ๋ม <laughs> ก็เลยมาหาเขาก็ไม่จริงๆอ่ะก็คือไม่มีใครรอดนะพี่นนท์ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ เป็นห่วงกบกบ ฮะไม่เราเป็นไข้หวัดใหญ่อยู่ครับ หมายถึงว่าทุกคนตอนนี้ที่อยู่ในบ้าน เป็นไข้หวัดใหญ่หมด ใช่ครับ <laughs> มันไม่ต้องป้องกันใครละ <laughs> จริงๆแต่ใส่ให้รู้ว่าเป็นหน่อยก็ดี อย่างนี้ได้ไหม เอาอย่างนี้แล้วกันนะ <laughs> มันจะได้เข้าธีมเป็นหวัดนะครับ อยู่ในชุมชน คนเป็นโรคนะฮะ มาตอนตอนนี้เป็นเป็นทางบ้านครับไข้หวัดใหญ่โอ้เมื่อกลางวันเจอมีเธอที่โรงพยาบาลด้วย ไม่ใช่ไม่ได้แพ้ ใกล้หายแล้วแต่ยังไม่หายขนาดนั้นมันเป็น บูมมาทักทายทุกคนหน่อยเร็วไม่หรอทุกคนเป็นห่วงหนูอะ ซาริโอเติมหรือยัง ไม่อย่างนี้ เอ่อ A กับ B อะครับหมายถึงว่าไข้หวัดใหญ่มันมีสองสายพันธุ์ใช่ไหม มันก็จะเป็นอารมณ์เดียวกับ กับตอนโควิดมีเดลต้ากับโอไมครอนอะอารมณ์นั้นอะคือคือหมายความว่า ถ้าเป็นอะส่วนใหญ่มันก็มีภูมิกัน อยู่แล้วในช่วงต้นค่ะ ไม่แต่ว่าไม่รับเพิ่มแล้วไม่เป็นแล้ววันนี้จริงๆเป็น เป็นครั้งเดียวพอแล้วกว่าจะออกมาพูดแล้วยืนได้อ่ะคือ สามวันน่ะแต่ว่าไปทำงานตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะวันนี้ก็ทำงานครับก็ใส่แมสทำงานอะไรเงี้ยแต่ว่า ไม่หนุกเลยเป็นไข้หวัดใหญ่ จริง มีมีบู้อะบู้อะไรครับ ไม่น้องแก้มเดินไปเดินมาอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับเดี๋ยวก็เดินมาแป๊บหนึ่งนะ แต่ว่าของเขาอ่ะอีกวันสองวันน่าจะงอมจริงๆเพราะว่าเป็นวันนี้วันแรกใช่ไหม ใช่พี่จุ๋มจำได้ไหมวันแรกๆที่เป็นอ่ะโอ้โห <laughs> ผมมากลับไปบ้านวันนั้นอ่ะที่ตรวจแล้วเจอวันอาทิตย์อ่ะ อุ้ยหนาวมากตอนคืนอ่ะ จริงๆ มีเสื้อมีลาบูบู วี สอง นะ ไม่ตอนนี้โอเคแล้วหมายถึงว่าถ้าเป็น ตัวเองอ่ะโอเคแล้วครับแต่ว่า คนที่เพิ่งเริ่มเป็นก็จะต้อง นิดหนึ่งวันสองวัน เออเอาลาบูบูไปก่อน มี วี สอง นะใครจะเอา วี สอง เดี๋ยวดูรหัสให้ บู วี สอง นะครับหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทรหัสคือ บี บอย เจ็ดเก้าห้า นะ บี บอย เจ็ดเก้าห้า ใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะครับ ของเกาหลีเข้าแล้วแต่ยังไม่ได้รื้อใจเย็นๆนะครับ มันไม่มีใครมีแรงไปรื้อ ใส่เนาะเข้ากับธีม อาการเหรอครับพี่นนท์เหรอเออทุกคนจะให้ฟังเสียงพี่นนท์ตลกมาก พี่นนท์เหมือนคนแบบ เป็นไข้หวัดใหญ่มาแปดปีอะ อ้าวปู่ไม่รับแล้วอ่ะ ทุกคนใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะครับ ฝากแชร์หน่อยนะ หมดเข้าตาแล้ว เดี๋ยวขอหันกล้องแป๊บนึง ไม่ต้องกลัวเลยทั้งบ้านนี้มีแต่ไข้หวัดใหญ่ครับ พอดีมีคนไม่ไม่เป็น อยู่ ส่งของไปส่งของมาอยู่ครับก็เลยเดี๋ยวใส่แมสให้เขาก่อนเดี๋ยวเขาติด เอ่อบู้โค้ก บู้โค้กเหลือไม่เยอะนะครับเดี๋ยวเอาบู้โค้กก่อนเลยแล้วกันนะ ทุกคนใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยดีขึ้นแล้วครับแต่ยังยังไม่หายปกติมันเป็นประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันน่ะ คล้ายๆโควิดอะครับ แต่ว่าดีขึ้นเยอะเยอะมากๆ เพราะว่าวันนี้วันที่สี่แล้ว บู้โค้กบู้โค้ก บู้โค้กก่อน ทุกคนบู้โค้กนะครับ บู้โค้กนะ เก็บเชื้อ B ทุกคนถ้าเป็นถ้าเป็น B อ่ะเป็นเบากว่า A นะจริงๆเพราะว่า มันเป็นมันเป็นสายพันธุ์นะครับ อันนี้ อุ้ยเหลือไม่เยอะ ถ้าเป็นบู้โค้กนะ บู้โค้กราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะ แบบจุ่มเองเหลือแค่สามกล่อง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะ เออรหัสคือ E E England นะสามศูนย์สามครับ E สามศูนย์สาม ไม่มีมีคน พี่เก่งยังไม่เป็นแต่ว่าพี่เก่งอยู่นอกบ้านเดี๋ยวให้ดูก็เลยใส่แมสหน่อย
เดี๋ยวคนบอกก็บอกไม่สะดวก
นี่ครับ ตอนนี้เราทำงานด้วยการตะโกน เห็นไหมอยู่ข้างนอกนู้น ก็ก็ทำหลังบ้านอยู่เราก็ ใส่แมสอยู่ในบ้าน